เราใช้วิธีการในการตรวจสอบธุรกรรมของบุคคลและนิติบุคคลที่เกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์นะครับ คือรายชื่อของคนที่อยู่ในกฎหมายของสหรัฐอเมริกา แล้วสิ่งที่เราพบก็คือความผิดปกติของการทำธุรกรรมนะครับ จริงๆแล้วต้องบอกว่าเริ่มต้นจากเงินเพียงแค่ สิบ เหรียญสหรัฐ หรือ สามร้อยสามสิบ บาทนะครับ ที่เป็นทุนจดทะเบียนของบริษัท ซึ่งบังเอิญเป็นบริษัทที่มีอดีตรัฐมนตรีเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ เข้ามาสามารถซื้อกิจการนะครับ ซึ่งมีมูลค่าสูงกว่า ไม่เป็นร้อยเท่า เอาเป็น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 ล้านเท่าโทษทีครับ เป็นล้านเท่านะครับ และในที่สุดบริษัทเหล่านั้นก็มาเชื่อมโยงนะครับ กับกลุ่มบุคคลที่มีรายชื่ออยู่ที่สหรัฐอเมริกา แต่ปลายทางเนี่ยยังมาถึงบริษัทพลังงานหลักของประเทศไทยนะครับ ซึ่งก็ตกเป็นข่าวมาด้วยซ้ำว่าอาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดความขัดแย้งกับกัมพูชา นั้นกระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องที่ส่งผลต่อความมั่นคงของประเทศด้วย